ปกติคล้านี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าปลูกเอาคะ
ปลูกเอาตอนแปลงนี้คือปลูกเอา
อ๋อแสดงว่ามีเกิดตามธรรมชาติเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้า เกิดตามธรรมชาติคืออยู่น้ำห้วยน้ำคลองมันจังสิเกิด
แล้วคุณสมบัติของคล้านี่มียังไงบ้างเหรอคะ
เหนียวทนเป็นเงา
ถ้าเทียบกับพวกต้นกกหรือกระจูดหรืออะไรเงี้ยค่ะมันดีกว่าไหม
ดีกว่าเหนียวกว่า
เหนียวกว่าทนทานกว่าใช่ไหมคะ เทคนิคการตัดคล้านี่ต้องตัดในช่วงไหนหรือว่าดูยังไงถึงจะตัดได้เหรอคะ
ไม่ต้องตกรอบปีแล้วข้านี่ต้องแตกงาต้องสิตัดได้คือข้าเป็นหัวเอียนนี่เป็นอ่อนนี่คือบ่แตกงานี่คือตัดบ่ได้ใส่บ่ได้มันจะบ่เหนียว
แสดงว่าที่คุณป้าถืออยู่นี่คือสวยเลยใช่ไหมคะควรตัดเลยใช่ไหม
สวย จ้ะ
แล้วแบบไหนที่ไม่ควรตัดบ้างไหมคะ
แบบนี้แบบนี้
อ๋อแบบอ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหม อืมแล้วอย่างนี้คล้าเนี่ยค่ะพอเราตัดเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะคุณป้า
ไปเฮ็ดกระติบข้าวไปเฮ็ดกระเป๋าไปสาน เสื่อสานสาดแล้วก็ไปสานแนวทรายข้าว
ส่วนใหญ่คล้านิยมเอาไปทำอะไรมากที่สุดคะ
กระติบข้าว
กระติบข้าวกับกระเป๋า
จ้ะ
คุณป้าคะนี้เป็นวิธีในการล้างใช่ไหมคะ
จ้า
ขั้นตอนในการล้างนี่มียังไงบ้างเหรอคะ
เขาก็เกียนให้มันได้ พอดีว่าเสียวจักเส้นจักเส้นแล้วก็จังค่อยเอาไปล่างเอาไปเกียนแล้วไปล่าง
กำหนดขนาดในการตัดไหมคะ
กำหนด
ขนาดเท่าไหร่บ้างเหรอคะในการตัดแต่ละครั้ง
80 60 50 40ประมาณนี้ล่ะ
พอตัดมานี่คือต้องล้างทันทีเลยใช่ไหมคะ
ก็บ่ทันทีก็ได้เอาเราต้องเอาไปแช่น้ำไว้ก็ได้บ่เป็นหยัง
แล้วแช่น้ำได้นานสุดนี่คือแช่ไปได้เรื่อยๆหรือว่า
แช่ไปได้เรื่อยๆแช่ได้เป็นเดือน
จนกว่าจะเอามาตัดเลยใช่ไหมคะ
จ้า
หลังจากล้างนี่เราเอามาขูดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
จากล่างแล้วเขาก็มาดึงเกาะเส้นอย่างนี้แหละเกาะเส้นออกเกาะเส้นออกแล้วมันเขาก็มาขูดหลังแก๊สออกนี่
คุณแม่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ดึงเส้นอันน่ะคล้าน่ะจะใส่มันออก
ทำไมต้องดึงไส้ออกเหรอคะคุณแม่
ยามเราไปสานมันก็สิเรียบสิอันเข้ากันดีคือมันสิบ่ห่างเราจัดได้
แสดงว่าก่อนหน้านี้มันแข็งเลยใช่ไหม
จ้ะมันสิเส้นใหญ่ใส่มันหลายทางในมัน บัดนี้เราดึงออกมันสิเอาแต่ทางนอกมันที่มันเป็นติวทางนอกเขาเอิ้นบ้านนอกเขาเอิ้นติวมันอยู่นะคือติวไม้
เอาเส้นคล้าที่เราดึงอะค่ะ มาตากแดด เราจะตากอยู่3วันนะคะ เขาเรียกว่า3แดดหรือ3หมอก เวลาเราตากเนี่ยเราจะไม่เก็บ ถ้ามันโดนแดด มันก็จะห่อกันเป็นเส้นเล็กๆ แล้วพอตอนกลางคืน พอมันโดนความชื้น มันก็จะแผ่ออกมาเป็นเส้นใหญ่ นะคะ แสงแดดทำให้คล้าของเรานี่ เอาความชื้นออก มันก็จะแห้ง แต่น้ำหมอกมันจะทำให้สีของคล้าเราเนี่ยเป็นสีสวย นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ให้โดนน้ำฝนนะคะ น้ำฝนนี้มันจะทำให้คล้าเราหมอง เราหม่น มันไม่สีสดใส งั้นเราก็เลยชอบที่จะมาเก็บเส้นตอกในฤดูหนาวกับฤดูร้อน ฤดูฝนเราจะไม่ทำ